น่ารักแบบไม่พักคลั่งรักกันแบบไม่แผ่วอีกแล้วค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์
ล่าสุดควงคู่กันเติมความหวาน
ณห้างฟิวเจอร์พาร์คกับงานคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ สามสิบ ปี กับฟิวเจอร์พาร์คและสเปลในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ โดยบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความรักจากแฟนคลับที่มาส่งกำลังใจให้กันแบบแน่นๆ ทั้งคู่ก็ขนเพลงเพราะๆพร้อมโมเมนต์ชวนใจฟู มามอบให้แฟนๆ แบบเต็มอิ่ม ทั้งร้องทั้งเล่นทั้งหยอดกันบนเวทีจนแฟนๆ ในงาน รวมถึงแฟนคลับทางบ้านก็กรี๊ดกันลั่นสนั่นโซเชียลค่ะ
มันเป็นซีทูหมดนี้ อ่าฝั่งนู้นไม่เห็นแล้วสิ
ในสายตา มันคือคำว่ารัก ใช่ไหม เธอ แค่บอกสักคำว่ารัก ใจฉันเป็นแค่ไหน
ฉันไม่มีเธอในชีวิตนี้ยังรักนะผมมีพี่คนที่ผ่านไป
ฉั
นไม่รู้ว่าใครจะหนึ่งในมาแรงไม่ได้คิดจะล้อเล่นเอาใจใครมาแกงแต่รับรองจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาแซง
จะวิ่งให้ไว ไม่ใช่แค่ฉันก็บอกแล้วใจยังไม่ว่าฉัน
ทุกคนก็บอกว่าเหลือทุกรอบแหละ ขึ้นเวทีทุ่มหนึ่งเล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังทุ่มหนึ่งอยู่เลย
เวลาไม่เคยเดิน หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฮะ
อยากหยุดเวลาไว้
ได้อีกสองพยางค์ครับจะครบเจ็ด
อ่ะสมมติถ้าเราลองแค่เนี้ยเราเป็นวรรค แล้วก็ลองต่อนับพยางค์ใหม่ไหม
อ้าวมันได้ไหม
เออน่าสน
ไม่รู้เหมือนกันครับ ลองดูเหรอ แต่เราก็ลองได้นะบินไม่ได้มาที่หนูอยู่แล้ว
เออบินก็ไม่ได้มาที่เฮียนี่หว่าลองดู
อยากหยุดเวลาไว้
แต่ยิ่งกว่านั้นหนูร้องไม่เป็น
สามสอง
ให้เธออยู่กับฉัน
ใครรู้จักไหมฮะ
ไม่รู้ไม่มีใครยกเลยอ่ะ
พี่ทีมงานข้างหลังก็รู้จักแหละเห็นแล้ว
หนูมีห้องให้เฮียแล้วนะ
เฮียถามไปแล้วว่าอยู่ห้องไหนตอบเขาไปหนู
ห้องแมว ให้ไปนอนกับจุลายเลยในนั้นนั่นแหละครับ
เป็นแมว
แม่อ๋อ ลืมว่าเราก็เป็นแมวเหมือนกัน ในบ้านมีแมวสองตัว แมวตัวอื่นน่ะ กอดแล้วขนติด แต่แมวตัวเนี้ย
กอดแล้วขน
ก็แค่ไม่ติด
เพราะว่า
ไม่ติด
เอาไม่ไม่มีขนไม่มีดิเรามีขน
มีแต่มันไม่ติดไงเวลาบางทีเราจะกอดแมวแล้วถ้าเราใส่เสื้อดำเงี้ยมันขนมันจะติดใช่ไหมเราก็ไม่กล้ากอดแต่ว่าถ้าเป็นแมวตัวเนี้ยแล้วเฮียใส่เสื้อสีดำไม่ต้องกลัวว่าขนจะติด
อ๋อ แต่ปกตินอนไม่ใส่เสื้อนะ ก็ไม่น่าติดหรอกเพราะว่า อาบน้ำแล้ว แต่ถ้าไม่อาบน้ำอาจจะติด มันตัวเหนียว
สู้ไม่ไหว คิดไม่ออก เห็นค่ะ
เห็นได้ไงอ่ะ
หนูมีตาหลัง หนูไปเรื่อยของหนูแหละเฮียไม่ต้องเสียใจหนูหรอก
เทพเทพสามตาของดวงใจ
จะเป็นตาหลัง หมอ ฉันยอมแกแล้วไง หมอ มันนึกได้พอดีมันยอมเหมือนกัน คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก เป็นคนสวย
คือที่จริงอ่ะจะไม่ตกใจ
ไม่ใช่เป็นคนสวยก็ต้องตลกด้วยถึงจะมีเสน่ห์ สวยอย่างเดียวไม่มีเสน่ห์เลย
ดีนะเราเป็นคนตลก
แต่พอมองกระจก เป็นคนสวย
สวัสดีครับคนสวยพระประแดง ให้เดี๋ยวเอาทิชชู่อยู่เอาไว้ครับ เออทำไมครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
นะ หนูร้อนเฉย
หนูทำอะไร วันนี้เฮียซับให้คิด พันหนึ่งโอ้โห เมื่อกี้รู้นะว่าทำอะไร คิดเหรอว่าเฮียทำไม่ได้
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ไหม ทุกอย่าง
โอเคลองดู
ใจของฉันนั้นรักเธอ ตั้งแต่เราได้พบหน้า
โอเค
สบสายตากันและกัน
เริ่มจำไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> แต่จำเนื้อไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้วทุกอย่างแล้วอะไรนะ
ใจของฉันนั้นรักเธอ
ใจของฉันนั้นรักเธอ
ตั้งแต่เราได้พบหน้า
ตั้งแต่เราได้พบหน้า
สบสายตา
สบสายตา
กันและกัน
กันและกันเออมีขึ้นเนื้อให้ผมร้องไหม เปิดเนื้อให้หน่อยดิ
เธอร้องจริงเหรอร้องจริงไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูลองสอนมาประโยคนึง
มันจะเป็น หยุดไม่ได้แล้ว ทุกทุกอย่าง
พอแล้ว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 
อ้าว ทำไมอ่ะ
จำไม่ได้ แล้วเสียงหนูแบบนุ่มลึกแบบลมแบบ แล้วเสียงเฮียมันแบบเสียงใหญ่ ต้องร้องลงลมด้วยใช่ไหมเทคนิคในการร้องเพลงนี้
ก็ไอ้จริงมันร้องไม่หลายแบบแหละก็หนูชอบร้องแบบนี้ ซ้อมซ้อม
หยุดไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง
เลิก
ใจฉันฉันใจของฉันนั้นรักเธอ
ตั้ง
เหนื่อยอะไม่เอาแล้ว
อ้าว
เราต้องหลบอ่ะหลบเป็นคนหลบไม่ค่อยเก่ง
พอ เฮียร้องก็เป็นอีกแบบนึงหนูร้องก็จะแบบ ลอยๆไปไหนไม่รู้
หนูหนูจะร้องแบบว่า soft version ฮะผมก็จะ hardcore
เล่นแป๊บนึง
ไม่ใช่ผู้ชายทนอะไรขับเทสลาแบบว่าติดอินไซเชลขี่เวสป้าที่บอกว่าฉันมันเดายากชอบเก่งหน้าแต่มันหลงรักเธอที่สวยอย่างกับวงเอสปา
โอ้ยพอ ในเท่านี้อะไม่สุดอะ
เยอะมาก
มันก็แค่นี้มันเมื่อยแขน นี่
อ่ะทำไมแขน
โอ้โห ชอบมากๆอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามความฟินความสนุกและความสุขแบบนี้ อย่าลืมไปติดตามได้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ